ภายใน 24 ชั่วโมงนี้คุณจะมีโชคลาภไหม เรามาดูพลังงานไพ่เป็นโดยรวมเป็นโดยรอบนะ 24 ชั่วโมงนี้โชคลาภของคุณจะมีเข้ามาไหม เป็นคลิปแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวมนะ โชคลาภของคุณ จะมีมาไหม ภายใน 24 ชั่วโมงนี้นะ เป็นคลิปแรนดอมนะ พลังงานโชคลาภของคุณ 3 ใบนะ โชคลาภของคุณ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ คุณคิดมาก คุณคิดเยอะ คุณคิดถึงเรื่องการเงินใช่ไหม คุณคิดถึงการเงินของคุณ คุณจะมีการเงินเข้ามาอย่างแน่นอน โชคลาภของคุณมีเข้ามาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของคุณนะ นี่คือการรอคอยของคุณ คุณจะมีการเงินเข้ามานะ ทุกสิ่งทุกอย่าง The Star ต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คุณรอคอยการเงินใช่ไหมการเงินของคุณจะมีเข้ามาอย่างแน่นอน นี่คือดวงโชคลาภของคุณ